ข้อ สามสิบเจ็ด เขามีฟังก์ชัน f กับ g ที่สอดคล้องกับ สี่ ข้อนี้ แล้วก็ถามว่า g มีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เท่ากับเท่าไหร่นะ ก็ก่อนอื่นข้อสามเนี่ยเขาบอกว่า f มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์เท่ากับสองที่ x เท่ากับหนึ่ง ก็เราจะได้เลยว่า เอฟ หนึ่ง เนี่ยจะต้องได้สองนะ แล้วก็ค่าสูงสุดสัมพัทธ์เนี่ยมันจะเกิดตรงที่ f มีอนุพันธ์เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นก็จะได้ด้วยว่า f ดัดหนึ่งเนี่ยเท่ากับศูนย์นะ ก็เรามี เอฟ หนึ่ง เท่ากับสอง เพราะฉะนั้นเราจะเอาสมการในข้อแรกเนี่ยมาแทน x ด้วยหนึ่งลงไป ก็จะเป็นแบบนี้นะ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือ เอฟ หนึ่ง คูณกับ จี หนึ่ง นั่นเอง ฝั่งขวาเนี่ยคิดเลขออกมาก็จะได้ห้านะ ก็เนื่องจาก เอฟ หนึ่ง เท่ากับสอง ก็แทนสองลงไปตรงนี้ แล้วก็ย้ายสองไปหารก็จะได้ จี หนึ่ง เท่ากับเท่านี้นะ แล้วก็ข้อสี่มีอนุพันธ์อันดับที่สองของ g เท่ากับสอง ถ้าเราเอาสมการนี้มาอินทิเกรตทั้งสองข้าง ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะกลายเป็นอนุพันธ์อันดับหนึ่ง ฝั่งขวาเนี่ยอินทิเกรตสองจะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ บวกสี่ แบบนี้นะ แล้วก็เนื่องจากเรามีอนุพันธ์ของ f กับ g เพราะฉะนั้นเราจะเอาสมการในข้อหนึ่งเนี่ยมาดิฟทั้งสองข้าง ฝั่งซ้ายเนี่ยจะต้องใช้สูตรดิฟผลคูณ จะได้เป็นหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้าแบบนี้นะ แล้วฝั่งขวาเนี่ยดิฟตัวนี้จะได้สองนะ แล้วก็เนื่องจากเรามีข้อมูลของตัวเลขหนึ่งอยู่ เราก็จะเอาหนึ่งเนี่ยแทนเป็น x ในสมการนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็เรามี เอฟ หนึ่ง กับ f ดัดหนึ่ง เป็นสองตัวนี้ ก็แทนลงไป ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าตัวเนี้ยศูนย์คูณกับอะไรก็ตามเนี่ย มันจะเป็นศูนย์หมด ก็จะหายไปนะ แล้วก็ g ดัดหนึ่งเนี่ย จะได้จากการเอาสมการนี้มาแทน x ด้วยหนึ่ง หนึ่งคูณสองก็จะเป็นสอง ตัวนี้ก็จะเป็นสองบวกสี่ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ย้ายสองไปหาร แล้วก็ย้ายสองตัวนี้ไปลบ ก็จะได้สี่เท่ากับลบหนึ่งนะ ก็แทนลบหนึ่งไปตรงนี้ ก็จะได้ g x เท่ากับตัวนี้นะ แล้วก็อินทิเกรตต่อไปอีกทีนึง ฝั่งซ้ายก็จะกลายเป็น gx ฝั่งขวาเนี่ยอินทิเกรตจะได้เป็นตัวนี้นะ แล้วก็เนื่องจากตัวนี้เรามี จี หนึ่ง เท่ากับห้าส่วนสอง แปลว่าถ้าเราแทน x เป็นหนึ่งลงไปในนี้ จะต้องได้ตัวเนี้ยเท่ากับห้าส่วนสอง เป็นแบบนี้นะ เราก็จะเห็นว่าหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง ตัดกับลบหนึ่งได้ ก็จะได้ d เท่ากับห้าส่วนสอง แทนห้าส่วนสองไปที่ d ตรงนี้ ก็จะได้ gx เท่ากับตัวนี้นะ ข้อนี้เขาถามว่า g มีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เท่ากับเท่าไหร่ ก็วิธีหาก็คือ diff g ไปทีหนึ่งแล้วจับเท่ากับศูนย์นะก็จะได้ x เท่ากับหนึ่งส่วนสองก็ x เท่ากับหนึ่งส่วนสองเนี่ยจะได้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เพราะว่าอนุพันธ์อันดับที่สองของ g เนี่ยเป็นบวกนะ ก็ถ้าจะหาค่า g ต่ำสุดก็เอา x เป็นหนึ่งส่วนสองไปแทนในนี้เพื่อหาค่า g ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคิดเลขออกมาเนี่ยมันจะได้ สองจุดสองห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ สองจุดสองห้า นั่นเอง